เซาฮ่มก่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮามัดข้าวได้สักพักหนึ่งเนาะ มันแดดแฮงพี่น้องเอ้ย แดดแดดมื้อนี้ก็ได้ มาเซาส้นฮ่มส้นเงาก่อนเนาะ โดยก่อนอื่นกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์อีกแล้ว มาพบมาพ้อกันก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าอีกมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย หลังจากมื้อวานนี้แม่น้องเตอร์กะถ่ายไปว่ายังบ่แล้วเนาะ มื้อนี้กะมีทางคนงานมาอีกสามคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย สามคนมื้อวานเนี่ยเนาะ เพิ่นก็ได้มาเกี่ยวซอยอีกเนาะ หลังจากมื้อเช้านี่เกี่ยวได้คาบเที่ยงพี่น้องเอ้ย ก็แล้วเนาะ เกี่ยวแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ดีมุกดีใจหลายเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นที่ซอยจ้างคนมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ทางพ่อกับแม่เนาะ ขอให้พ่อกับแม่อยู่ทางต่างประเทศให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้ร่ำให้รวย บ่เจ็บบ่จนเด้อ ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย มั่นยืนอยู่ดีมีแฮงเนาะ ที่ฮักแพงครอบครัวเฮาพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่มอบให้ทางครอบครัวเฮาเนาะ เรื่องเวียกเรื่องงานกะเพิ่นชดซอย พี่น้องเอ้ย เห็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยกะเพิ่นกะอยากซอยเนาะ กะเลยจ้างคนมาเกี่ยวข้าวซอย กะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อแม่เด้อเนาะ ทางคนงานเพิ่นก็ได้มาอีกสามคนมื้อนี้ก็ได้ กะเฮาเกี่ยวแล้วแล้ว เกี่ยวกะยังเหลือแต่มัดพี่น้องเอ้ย มัดขนเนาะ กะมาขนไฮ่ใหญ่มื้อวานนี่แหละ กะยังบ่แล้ว หากะแล้วเกี่ยวมื้อเช้านี่เนาะ ตอนเที่ยง พากันกินข้าวเที่ยงแล้ว ทางคนงานเพิ่นกะมามัดมาขนซอยพี่น้องเอ้ย กะพากัน ผู้นั่งเซาเมื่อยกินน้ำกินท่าอยู่เนาะ มันฮ้อนแดดฮ้อนนายฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกะเมื่อยมึน ทางป้าเฮาก็ยังมัดอยู่ ผู้แม่น้องเตอร์มาเซาฮ่มกินน้ำก่อน ทางอันคนงานเพิ่นกะ เพราะว่าเกี่ยวแล้วเนาะ เกี่ยวแล้วมันยังบ่เต็มมื้อ เพิ่นก็เลยมามัดมาขนซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มันพอจุบมื้อเพิ่น โดยเบิ่งแม่น้องเตอร์สิปรับเป็นกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มาเซาฮ่มต้นไม้พี่น้องเอ้ย ต้นไม้บักใหญ่พุ้นน่ะเนาะ แล้วก็มีทางป้าไอเตอร์เพิ่นมาซอยพร้อมมื้อนี้เนาะ ทางเอื้อยของพ่อน้องค๊อปเตอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาซอยเกี่ยวแล้วก็มาซอยมัดเลยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกัน เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิปรับเป็นกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่ได้มีขากล้องซ้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຄົນງານເຮົາກະເພິ່ນນັ່ງເຊົາຮົ່ມຢູ່ ກິນນ້ຳເຢັນ ກິນນ້ຳກິນທ່າກ່ອນເນາະ ພຸ້ນນ່ະ ໄຮ່ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ຫາກະຂົນໄດ້ໄປແລ້ວສອງລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ແລ້ວເດີ້ເນາະ. ຖ້າບໍ່ມີແມ່ເພິ່ນມາຊ່ອຍ ຈ້າງຄົນມາກ່ຽວຊ່ອຍກະຄືຊິຍັງຫຼາຍມື້ຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ແລ້ວດອກເນາະ. ປານນີ້ກະຍັງພາກັນກ່ຽວຢູ່ເລີຍແຫຼະ. ຕອນນີ້ກະແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ມັດກັບຂົນເນາະ. ຜູ້ທາງປ້າເຮົາກະມັດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ຂົນໄປແລ້ວໄດ້ສອງລົດເນາະ ສາມຄ່ຳຈັກຊິໄດ້ຈັກລົດແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ ແດດຊະ ມັນແດດແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດກະຄາເມື່ອກີ້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາມັດທາງປ້າກ່ອນ ໃຫ້ລົດມາທາງນີ້ກ່ອນ. ເຮົາກ່ຽວມື້ວານນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກະປະມານ 3 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ພໍ່ກັບແມ່ນ້ອງເຕີຢູ່ທົ່ງນາຄືເກົ່າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເລີຍ. ແຕນຕອດມືຈົນໄຂ່ ມື້ເຊົ້ານີ້ກະກ່ຽວເຂົ້າເບັງດຶງຢູ່ພີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງມືຍັງໄຂ່ຢູ່. ອັນນີ້ເຮົາຍັງຊິບໍ່ໄດ້ມັດທາງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກ່ຽວມື້ເຊົ້ານີ້. ເອົາ ເຈົ້າມາຫຍັງປ້ານະ? ເອົາ ຂ້ອຍຊິໄປນຳເຈົ້າ.
ຕອກແຫ້ງນະ.
ໂອ້ຍ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ຕອກແຫ້ງ.
ສະບາຍດີ.
ຕອກກ່ອນ.
ໄປ ມັດແລ້ວຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ?
ບໍ່ຊົງເດີ້.
<laughs> ເອົາຊ່ຳແລ້ວແຫຼະເນາະ. ໄປ.
ບໍ່ຊົງແລ້ວປານໃດເດີ້.
ບໍ່ມີກ້ອງຊ້ຳ ບໍ່ມີຂາກ້ອງຕັ້ງໄວ້ຊ້ຳເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພອນເຂົ້າເຮົາກະພີ້ ຊິມັດແຕ່ທາງກ່ຽວມື້ວານນີ້ແຫຼະເນາະ ພີ້ນະຍັງຫຼາຍຢູ່. ອັນໂຕກ່ຽວມື້ເຊົ້ານີ້ກະ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຊິໄດ້ມາຂົນຕໍ່ອີກ. ດຽວຢູ່ທາງໃກ້ເຮືອນພຸ້ນກະຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະເຮົາຊິໄດ້ມັດນັ້ນກະໄດ້ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຮົາກະມັດອັນນີ້ກະບໍ່ແລ້ວດອກເນາະ ມັນກະຍັງຫຼາຍຢູ່ ຫຼາຍພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກ່ຽວມື້ເຊົ້ານີ້ແຫຼະ ນີ້ຍັງບໍ່ນັ້ນປານໃດ ບໍ່ແຫ້ງປານໃດ. ເກັບຂຶ້ນລົດບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງມັດທັງຂົນມານີ້. ໄດ້ສອງເນາະ ຫາກໄດ້ສອງລົດ ສາມລົດນີ້. ວ່າໃຫ້ເອົາຂາກ້ອງມາໃຫ້ກະບໍ່ມາຕິ.
ຫຼາຍຄົນຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຄແນ່ມື້ນີ້ເນາະ ດີກວ່າເພິ່ນມີຄົນງານມາຊ່ອຍ ມັດຊ່ອຍຂົນນຳກັນ. ໄປ ຂຶ້ນລຽນບໍ່? ເອົ້າ ຢຽບຕີນກັນໄດ້ຫະ. ໄດ້ຫາງແຕນ ແຕນຕອດອີກເດ້. ບໍ່ໃຊ່ໄດ້ບໍ່ຫາງແຕນກິນ. ໂອ້ <laughs> ລົ້ມເດີ້. ທາງນີ້ບໍ່ມີຂີ້ຕົມປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນທາງໂນ້ນ ຢູ່ທາງລຸ່ມພຸ້ນຢາກມີຂີ້ຕົມແນ່ ມັນປຽກ ມັນຍັງຊຸ່ມຢູ່ ມັນໜຽວ. ເກັບເຂົ້າຂຶ້ນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ເອົ້າ ຄິດວ່າເອົາອັນແນວເຢັນມາອັນນັ້ນອີກນະ. ໂອ້ ຍັງຮຸບຕອກລົງມາຢູ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ວ່າຂ້ອຍວ່າຊິຂຶ້ນ ແລ້ວຍັງຮຸບຕອກລົງມາ.
ເອົາຕອກລົງມາເພີ່ມ.
ເອົາຕອກລົງມາເພີ່ມອີກ.
ບໍ່ແມ່ນແນວເຢັນໄດ໋ນີ້.
<laughs> ເສັ້ນບໍ່?
ມາມ່າ ປາກະປ໋ອງ ໄຂ່.
ອໍ
ໄວ້ໃຫ້ລາວຕອນເມືອ.
ມີຕອນເມືອອີກ ຕິດໄມ້ຕິດມື.
ຕິດໄມ້ຕິດມື.
ໂດຍ ຝາກລູກຝາກເຕົ້ານຳເນາະ. ໂດຍ ອໍ ໂຕ ທຳມະດາຊະເນາະ. ຍັງຢູ່ ຢ່າໄປມັດອີກທາງພຸ້ນ. ໄປ ໄດ້ຂາກ້ອງມາໄດ້ສະບັດນີ້.
ໂດຍ.
ໄປມັດອີກກ່ອນ ອັນທີ່ກ່ຽວມື້ເຊົ້ານີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ມັດເນາະ. ແຕ່ກໍເຫຼືອທີ່ເຮົາອັນກ່ຽວມື້ວານນີ້ແຫຼະ ມັດໃຫ້ມັນແລ້ວ.
ເອົາໄປຈັກມັດນີ້?
ເອົາໄປພຸ້ນແລ້ວ ໄປພ້ອມພຸ້ນ.
ທາງໃດສາມາດໃຊ້ສະທາງນັ້ນ.
ໄດ້ບໍ່? ຖ້າເມື່ອຍຮົ່ມກ່ອນເດີ ຮ້ອນແດດກໍໄດ້. <laughs> ປ້າສອງປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ປ້າເອື້ອຍແມ່ນ້ອງເຕີນີ້ ອັນນີ້ເອື້ອຍພໍ່ນ້ອງເຕີເພິ່ນ. ສະບາຍດີ ຈັກລາວມາຊ່ອຍຫຼືມານັ້ນ ເວົ້າບອກວ່າລາວມາຊ່ອຍ.
ໄດ້ເຫື່ອເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າມາໂຮມ ເຂົ້າມາໂຮມ ເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ. ວ່າແຕ່ລາວມາຊ່ອຍຕິ ເວົ້າລັດຄໍລາວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອກວ່າລາວ ເວົ້າວ່າລາວມາຊ່ອຍ. <laughs> ມາເດີ ມາເດີ ມາເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ ມານັ່ງໂຮມກ່ອນ. ຍັງເຫຼືອອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄືມັດອັນທີ່ເຮົາກ່ຽວມື້ວານນີ້ແຫຼະເນາະ ເຫຼືອອັນກ່ຽວຕອນເຊົ້າ ກັບມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຊິໄດ້ມັດ. ໄອ້ເຕີນະ ອໍ ໄອ້ເຕີເພິ່ນໄປບອກປ້າເພິ່ນມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ລາວຍັງກ່ຽວຢູ່ກໍໄປບອກລາວຕິ.
เรายังเข่าบ่ชุกเข่าเรา อัน ยังบ่แก่พี่น้องเอ้ย เหลืออีกสองให้แล้ววะ เรามาซอยกอไดเตอร์เพิ่นไปบอกเรามาซอยแม่ เห็นแม่เกี่ยวเข่าเมื่อยแล้วเพิ่นไปบอกป้ามาซอย <laughs> ลูกชายก็ได้เนาะ ไปโดกะ อ๋อยังหึงแท้ยังโดกะอยู่ติ สินานแล้วได้สิหมูเกี่ยวยังดกกึบอยู่ เอาไปแช่น้ำนะแม่ตอก มาสิลงจุ่มแม่น้ำให้มันอ่อนก่อน
เพราะว่าพาขึ้นก็ไม่อยากขึ้น
<laughs> อันนี้แม่น้าผู้บ่าวได้หน้าน้องไผ่ได้ขึ้นมาเด้อมาเช้าเบื่อยเด้อ
มาที่หมูนางชะเมื่อย
หมูนางเช้าเมื่อยถ่ายได้นี่
ฮอนเด
เช้าเมื่อยกินน้ำพี่น้องไอ้ฮ้อนเนาะ
เช้าแล้วฉันนาผู้บ่าวเนาะเว้ย
<laughs> น้าผู้บ่าวบ่เช้าเบิด
ยังบ่เช้าแล้ว
โอ้เนาะ
เช้าแล้วยังชวนผู้บ่าว
มีไผเพิ่นเปิดใจน่ะมีผู้บ่าวอยู่บ่
<laughs> โอ้ยยังบ่ได้เปิดกันสีนั่นเนาะ
คนงานก็มีคนเปิดใจแล้ว
คนงานก็โสดพี่น้องเอ้ย
เปิดใจหาคนมารับจ้างซอยบ่เนาะ
เออนาเราก็ได้แล้ววะก็สิมาหารับจ้างช่วยได้บัดนี้
โอ้เดี๋ยวไวดีเนาะ
หากูมาเกี่ยวข้าวแล้วอ่ะ
<laughs> หาเงินหาอัน
ช่วยแล้วเปิด
นั่นช่วยกันบ่
ช่วยแล้ว
หาเปิดใจช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเมื่อย
<laughs> เมื่อยแล้วเนาะแม่เตอร์ก็สิเปิดใจให้กันได้เมื่อย <laughs> เปิดใจรับคนมาคนข่าวเพิ่มแล้วเมื่อยแล้วนี่
เปิดใจรับเพิ่มบ่ เมื่อยนักพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังอีกจักช่องรถกะเบิดบ่
คนข่าวเบิดได้บัดบอกข่าวเมื่อน่ะ
<laughs> โย เนาะชนบาลเปิดใจหาคนมา
ติ
คนข่าวช่วยบ่ คนแรกก็เมื่อได้
บ่แม่นเปิดใจอันไปตลอดเด้อ
เปิดใจไปตลอด
แล้วกันแล้ว
เปิดใจหาคนงานมาช่วยบ่
เนาะมาช่วยกันแล้วว่ายามเบียกยามงาน
เปิด
ยามเฮ็ดเวียก
หาเงินพอได้อัน ไปตลาดนัดเมื่อวันค้านเนาะ
เออแม่นแล้วเนาะมื้อวันจันทร์นะมื้อนี่
เพิ่นสิมาทางนี้ได้บ่เพราะว่า
เกี่ยวกันอยู่
เกี่ยวแล้วไปเพื่อนผู้
ปะเกี่ยวไว้เฮือน
เอาเพิ่นลงมาอีกรอบนึงเลยคันว่าข้านขึ้นไปก็ให้เพิ่นลงมา เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะมอทางนี้พี่น้องเนาะ
เนาะทางเมือง
ไหนก็ให้ช่วย
คนละหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย จักจังโมงเด้สิเลิกงานเด้
ยัง
บอกเพิ่นไว้ได้อย่าเมื่อปะ
เออ
มีมา
คนทางป้าใหญ่เฮาก็ยันคนงานเมื่อป้าพี่น้องเอ้ย
4 โมงตรง
อ่าน
4 โมงเว้ยนี่
โดย
อ่านมัดแล้วก็พอดี
พอดีรถไหม้บ่นี่เนาะ
เลิกการดิ
มีเลิกการ
พอดีอีกรอบนี้
เมื่อตะเว้นได้เฮาแดดโอ้ยสะเมื่อยอยู่หั่นน่ะ
ค่ำผู้จะย่างเมื่อติ
ก่อน
ค่ำเย็นๆจังเมื่อ
นั่นดอกคนงานนั่นแหละป้า
เพิ่นก็เอามีมาไว้ให้คนงานเพิ่นบ่
โดยใช่
จะว่ามาอ้างชื่อจักติ
ทั้งมีทั้งไข่พี่น้องเลย
อ่าน
ญาติเพิ่นเมื่อยบ่
เมื่อยเพิ่นกินแรงบ่
เอาเมื่อไว้เพิ่นเมื่อต้อนลูกต้อนเต้ายันว่าเพิ่นเพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงข้าวแรงเพิ่นเด้
เออ ดี
ถ้าว่าเฮาเลี้ยงก็เป็นต้มมีคือเก่าหั้นนะก็เลยให้เพิ่นเมื่อต้มเองเพิ่น
<laughs> ก็เลยให้เพิ่นมาต้มเองเลยบ่
ใช่แน่เนาะ
ให้เพิ่นมาชวน
เลย ยังว่าเมื่อสู่ลูกสู่เต้ากินแน่เลย
ทางครอบครัวเพิ่นกินก่อนบ่เนาะ
แถมอีกพี่น้อง
เลย
คันว่าเลี้ยงก็
บ่หลายเนาะหลายหน่อยหลายกินน้ำกัน
ยังต้องมีให้เพิ่นกินดิ
กินน้ำกันแน่เนาะน้ำเบิดได้จากป่าบ่บ่ได้เอามาใส่
เลย น้ำแข็ง
ยังแต่เดือแต่น้ำแข็งน้ำจะเอามาเบิดแล้วบ่
จักข่อยทิ่มไปพุ่นเลย ตุ๊กตาบ่ได้เอาเลย <laughs> ทิ่มกลางให้หน้าเลย
ป้าข่อยเราเก่งได้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเราบ่ได้ยอมเข้ามาห่ม <laughs> ตอกแล้วบ่ได้เอาตอกไปให้ได้อยู่บ่
แล้วบ่ตอกได้แล้ววะ
เฮ็ดคือประตูว่านี่เนาะ
จุ่มตอกพอดีเลย กระเทินนี่ตอก
ยันว่าคำยังบ่พอได้จะเอาไปให้อีก
จะได้
เฮ็ดคือ
จะได้
สิดอก
ประตูว่านี่
หมูลงไปนี่อายขึ้นนะฮะ
มานั่งผู้เดียวติ
อืม
ถ้ามันให้มันเบิดตอกกำนั่นเอาอะ
กาลาสิเบิดเฮาก็ลง
ให้หมวยเราชอบมวยบ่
เมื่อยแล้วซะเมื่อย
โอ้ยเรานั่งผู้เดียวเราเฉยได้บัด
เมื่อยแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ ปุ่นน่ะเมื่อยก็ลงโดดน้ำก็ได้นี่ใกล้ห้วยพี่น้องเอ้ย
บ่ย่านไปที่ตะพรวะ
<laughs> นั่งชมตาเลยเนาะปุ่นน่ะ คำแล้วมื้อนี้ก็เหลืออีกมื้อใหม่พุ่นแหละ คำมื้อนี้ก็ยังมื้ออื่น
ป้า แม่นี่เพิ่นมาบ่ถึกช่วงเนาะ
โอ้ย ไป
คันมาเมื่อวานนี่แม่นเปิดใจใส่กับประตูเลย
เอาค่อยว่า <laughs> ค่อยว่าอยู่ ค่อยว่าวานเอ้ย
เมื่อวานนี่ก็ทักประตูเนาะ
โดย
ทักประตูพ่อพี่น้องไงเหรอ
โสดกับโสดติ
เอออ่ะ
โอ้ยเว้าอยู่เนาะ
ขึ้นน่ะ
มาบ่ถึกมือเด้พี่น้องเอ้ยสั้นแม่นเปิดใจให้กับผู้ตู้เขาเลย
เออคือว่าเอาจอกนะ
ทำแล้วก่อนหันกันจังหวะเชนมาอยู่จังหวะนี่
โดย
เนาะ
มันแล้วช้า
เพิ่น
<laughs> เมื่อวานนี่เกี่ยวข้าวหน้าเจ้าของบ่
เมื่อวานนี่เพิ่นไม่ได้มาเมื่อวานนี่
มันแก้ข่าวนะเจ้าของ
แกเขา
เออเพิ่นแก้ข้าวพี่น้องอ๋อเด้อ
ถ้าเพิ่นมาเนี่ยเว้ยสุขใจเพิ่นกับประตู
<laughs> สั้นน่ะแม่นเนาะ
ฮู้กันอยู่บ่เจ้าฮู้กันอยู่บ่ อ้าวเราบ่ฮู้กันเลย
บ่ฮู้ติ
แล้วกันได้บัดนี้เนาะ
บ่เออช่วงสิฮู้กันเนาะ เราบ่ฮู้กันซ้ำ
เออ
บ่ฮู้นะบ่เห็นเนาะบ่เคยเห็นจักว่า
บ่ยันว่าคันว่าบอกน้ำในช่องว่าจักอยู่จัก
ตู้วอนนะเจ้าก็บ่จักบ่ ตู้วอนน่ะ
วันมาช่วยติ
วอนสวย เอ้าเราบ่จักบ่นี่
ลูกพ่อเฒ่าเทียม
นายมียาคายติ
อันเราไปเอาพ่อเฒ่าเทียมไปเอาไม้ยาไข่อันนั้นนะ
ว่ามาฮอดพ่อฮอดแม่บ่จัก
<laughs> สวัสดีโคตรเลยเพิ่นฟังพี่น้องเลย
เราบ่จักประตูเนาะ
บ่ยันว่าช่วง
คนละ
ช่องชีรุ่นเดียวกันแท้เนาะ
บ่ช่วงที่รุ่นเดียวกันนะเจ้าจักปีอะเจ้า
ช่องชีฮู้กันนะ
บ่จัก
ประมาณ50ปลายได้บ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอด
เออ
40 ปลาย
ประตูเฮาน่ะ57
จะแม่น
57
ยันบ่ฮอด 50ไปยันใกล้เลยแหละ
รุ่นน้องอีกฉันเนาะ
อ่า
ยันอีกจักปี2ปีนี่ฮอด
โดย
โดยพ่อเฒ่าเทียมก็คือปู่เนาะปู่ของอันพวกเฮานี่แหละ
โดยผู้เฒ่า
เดี๋ยวมันว่าไปว่ามาจังว่าน้องตัวเองไปจักละ
แม่เนาะมาอย่าไปได้น้องตัวเองอยู่
<laughs>
น้องอยู่ได้
เดี๋ยวมันเมื่ออันว่าแม่ทักมันแม่ว่าอ้าวอีกแล้ว
พอแห้งแค่เนาะ
จักตัววอนบ่สิดอกวอนสวยหน้ายิ้มห่วยนี่สินะ
น่าสั่งใต้เลยติ
ตอนนั้นเด้ละเอาไปเท่าไข่นั่นเด้
หน้าสร้างใต้ น่าจะ จักอยู่ตู้เทียมนั่น ตู้พ่อนะ หาบ่จักผู้บ่าวนี่
ย่านเห็นหน้ากันคือสิจักอยู่เนาะ วันนี้เพิ่นบ่เห็นเด้ โดย
จื่อย่านเพิ่นบ่จื่อกันนะ
เออเนาะ
มาผิดมื้อพี่น้องเอ้ย
มาผิดมื้อ ซั่นน่ะแม่น
มานี่แหละ
ซั่นแม่นได้ทั้งผู้ตู้ทั้งแม่ตู้ <laughs> โอ้ยเนาะ ซั่นน่ะแม่นได้ทั้งผู้ตู้แม่ตู้ช่วยกันเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
หยอกแล้วกัน
จะเปิดใจทั้งนั้น
เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย พอบ่เมื่อยเนาะ
หยอกกันที่จะมาว่าหยอก
โดยคำบ่เว้าก็บ่เว้าหยอกก็บ่ได้หัว เว้าหยอกกันพอม่วน พอหายเมื่อยแน่
ว่าแต่ได้หยอกแล้ว แต่ว่าได้เว้าดีจ้ะ
ก็ได้โสดช่ำติ
ต่างคนก็ต่างโสดจ้ะ
โอ้ย ฮ้อนเนาะ ยังบ่มาอยู่โดนเฮากะ
แฟน
ได้สไปเฮากะลงมาอีกบัดนี้
โดยใช้
ดึกอีกบาทหนึ่งเนาะ
จุ่มแล้ว
คือสินั่นแหละบาดนี้ ดึกอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันเพิ่นแล้ว ยันว่าเพิ่นอยากเมือแต่เว้นว่ะ ยังน้อยยังบ่ได้
ยังผุนเนาะ ยังเหลืออีกน้ำหันแหละพี่น้องเอ้ย แต่ต้นไม้นั่นก็คือสิเบิดได้บัดนี้
หลายคนอยู่เนาะ สองสี่
โดย
หก เจ็ด
มีแต่ผู้หญิงมัดข้าวเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ
ผู้ชายคนติ
ผู้ชายเป็นแผนกคนพี่น้องเอ้ย
2-3 ปีขึ้นหลังนี่แม่นผู้หญิงบ่ได้เคยมัดเนาะ
โอ้ มันหักกะสิเป็นเบิดได้บัดนี้เนาะ ได้เบิดพี่น้องเอ้ย เวียกผู้หญิงผู้ชายช่วยกัน
ยังบ่ได้โชว์ตีข้าวพี่น้องเบิ่งจักเทื่อ
แม่น ข่อยก็ตีแต่ข้าวปลูกมื้อนั้นแหละ
ตีเด้อข้าวปลูกเด้อ
ให้เพิ่นปั่นค่ะ
ว่าจะโชว์กล้าม
เพิ่นแบ่งลุงมื้อไหนมาบ่ปะ
เก็บข้าวถ่าก่อน เดี๋ยวโดดมาแล้วบัดนี้
มาบ่เอาเสื้อแขนยาวมา อันนี้ก็
เอามานำเมียแล้วจ้ะ
มานำอยู่
คุณลุงเราก็มานำเมียแล้วแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลุงแล้วจับได้บัดนี้พ่อเมียแล้วจะบ่ยาก
เดี๋ยวไปนึกว่าไอ้เตอร์
โอ้ ท่านเจ้า เจ้าอันสิถ่ายผู้นี้คิ้วยาวแล้วเด้อนี่นะ อันสิถ่ายผู้นั้นน่ะ
เป็นอะไร
โอ้ คิ้วยาวแล้วได้แล้วนะ
โอ้ย ยาวแท้
เสื้อแขนยาวก็มี
แต่ว่าสิอัน ได้เกี่ยวข้าวได้ว่าสิไปกรุงเทพเมืองไทย บัดคือว่าพากันมาวัดครัว
อ้าว อยู่ได้แค่เดือนเดียวโลด ค่ำมาก็มิดชะม้อย
ฮอดเมียได้เลยเหรอ
ตื่นมาก็มิดชะม้อย
คิดฮอดเมีย
เมียมาเฮ็ดมิดชะม้อยได้
เออ
ตายแล้ว
ได้ยินแต่เสียงนกฮ้อง เพิ่นว่า โอ้ย
โอ้ยเนาะ เมียมา มาบ้านก่อนก็หนีมานำเมียนี่
อยู่ไกลกันกับเฒ่าแก่นะ เฒ่าแก่บัด
โดย
อยู่เทิงที่อยู่ทางไง เพิ่นบัดอยู่กลางสวน ประมาณ 2 หลัก อยู่กับไกลกับเฒ่าแก่ล่ะ สวนเพิ่น 4 หลักได้ว่ะ อันนี้ก็ 2 หลัก โอ้ย เจ็บโอ้ย อยู่ก็ตายก็ตายซื่อเด้อ ว่าซื่อแล้วว่ะ เน่าก็เน่าซื่อแล้วว่ะ
ยายให้มาเน่าอยู่บ้านแล้วนี่เนาะ
ยายเน่าอยู่บ้านนี่ วันนี้มีผู้ถิ่มอยู่ดอกแล้วว่ะ
แม่นบ่ มาเคลียร์เบิ่งดูนี่ เขาเว้าใส่เจ้าหั่น
ใครว่านะ
แม่นทั้งเมียจะคิดฮอดผัวว่าแต่ผัวคิดฮอดเมีย
นำมา
มันบ่แม่นเด้
แต่ว่าเมียมาบ้านบ่ฮอด 10 มื้อก็ตามหลังง่อยๆ มา
คันเมียกี่ฮอดก็เมียก็ลงไปเด้
เป็นเดือนเลยเนาะ ว่าแต่ฮอด 10 มื้อแล้วว่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย จัดว่า
มาบ่ได้เอาไปสั่งมาได้เอาแต่เสื้อผ้ามาเด็กหน่อยคือ บ่าวว่าถ้าแม่เช้าได้ถ้าแม่หาได้สิลงไปนะ เอามาได้หรือห้วย มันแบบว่าแม่นแต่ว่าเราหายโดด เกี่ยวเข่าต่ออีกทีแล้วว่ะเสื้อแขนยาวก็มีบ่เอามา อ้าว
มันสิพากันไปอยู่บ่นี่
แจ้งว่าพังเบิ่งลูกก็อยากเข้าโรงเรียนแน่
เอาหยังดูสิเอาหยัง <laughs> ยังเบ่งๆมา มีหยังกิน
มีหยัง มีน้ำแข็งอยู่กิน
ได้ อ้าว มีแต่น้ำแข็งไอ้ตัวก็บอกลงมาหมูได้สิถามตัวมีหยังกิน
น้ำกินก็บ่มี เอายินกินรถนี่ยินเอาเอียงกระดิ่งยินเอา
บ่มันทำเลย
ย่างฉันบูดๆมาว่ามีหยังกินไหม
เมื่อเช้าสมบูรณ์เพิ่นน่ะคือเห็นแม่บัดนี้
ไปจ้ะกดอีกรถนี้รถหน้ากับสิเบิดเลยเนาะ
อืม
พอยดอกเดือแต่เฮาเกี่ยวมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยคนน้ำลัง เลย ไปแมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็มาค้นข้าวค้นน้ำคือเก่า แต่ว่าเหยียบพรข้าวเด้อโดนบ่ได้ ไป เอาไปเอาได้ไหมพอนะ เราเหยียบ <laughs> โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคอปเตอร์คือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพอกันคลิปหน้า สบายดี โอ้ยเหยียบพอดข่าวไปเลยเนาะ